สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับหรือปออัมพลนครอุบลหรือเพชรนาทีสิทธิ์หยกขาวนะครับเป็นมวยมาแทนก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์นะครับมวยจากเมืองดอกบัวซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์จาติกอุบลนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน ภูฟ้าโชติบางแสนหรือต่อบ้านตาลนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้าซ้อมที่สอทองใบเชียงใหม่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านหยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านภูฟ้าโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านภูฟ้าโชติบางแสนนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธหนักอาวุธแรงครับนอกได้ในมีครับและก็มีเสียโชติบางแสนให้การ บำรุงดีบำรุงถึงและก็สนับสนุนครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านภูฟ้าโชติบางแสนนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้าน มาติวีนัมนะครับมวยไทยนักชกฝรั่งเศสในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านภูฟ้าโชติบางแสนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านหยกนาทีสอก้องเกียรติกันบ้างนะครับ สำหรับหยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงฟันศอกนะครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านหยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านหยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับ ก็ไป ชนะคะแนนศิลปะไทยสิทธิ์จ่าอุ้มเมื่อ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิต ชนะน็อกเพชรราเชนศักดิ์วิเชียรในยกที่สามเมื่อที่สี่พฤษภาคม สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตและก็แพ้คะแนนก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือ ฟอร์มหลังของทางด้าน ยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับแล้วก็ ยืนระยะมั่นคงนะครับผมออกไปที่ทางด้านภูฟ้าโชติบางแสนนะครับภูฟ้าโชติบางแสนจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีหรือพอหลักบุญหรือศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้เจอทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรหรือจอมโวสิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือสิทธิ์ฟ้าสีทองนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับย่านคลองสามวาหทัยราชนี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ลดไป สองจุดห้า ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับก็แพ้คะแนนมาลายทองนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเด่นผาด่างแดงรถดีกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับเป็นมวยขวาเชิงไม่สนเปิดเกมขวาคอล็อกคอเข่าในเหนียวแน่นครับเป็นมวยเข่าพันดุนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับ ก็ไปชนะคะแนนเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยเมื่อที่เจ็ดเมษายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตและก็แพ้คะแนนทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเมื่อที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ด้วยนะครับวันนั้นนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน สิงห์อีสานออูดอุดรนะครับสิ่งแวดล้อมดีมีตัวเงินมาสู้ครับวันนี้ อาศัยความเก่าเก๋าเกมฝีมืออาวุธหลากหลายกว่าน่าจะเฉือนเข้าวินไปได้อย่างสนุกนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์หรือสอพันธรังสีหรือเพชรกิษณะกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยหรือสลาวุธอพิริยะพินโยนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับอยู่กับเสียตั้มย่านซอยร้อยสอง รามคำแหงนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์หรือสสสุทธิชัยนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์อยู่กับมาลัยทองเพชรเจริญวิทย์นู่นแหละครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดนะครับส่วนทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเปิดเกม ท้าชนครับแข้งซ้ายนำเกาะในล็อกคอเด้งตีครับบูดุดันไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับก็แพ้คะแนนทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนครเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตเสมอกันกับทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้าน เพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นเตะต่อยแรงบู๊ดุดันเข่าในดีครับ ไอ คิว ดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ ก็ พลิกชนะคะแนนเพชรรัตนะเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อ สิบสี่ มีนาคม สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนเพชรรัตนะเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อที่ เก้า มิถุนายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดแพ้คะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับหน้าเสือดีสิ่งแวดล้อมดีนะครับวันนี้น่าเล่นนะครับไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมหรือพิทักษ์ทางหลวงนักชกจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือซันโวบูมเด็กเซียนหรือเทพบุตรนายาปาร์ควิวนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบุดุดันหมัดศอกแรงพลิกไปพลิกมาครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็ไปแพ้คะแนนซุปเปอร์แบล็กสสต้อยแปดริ้วเมื่อที่เจ็ด พฤศจิกายนสองพันสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ หกสิบห้านะครับโทษทีแล้วก็ชนะคะแนนพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันหกสิบห้าที่ราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรลำพูนหมวดดับลำปางเมื่อที่เจ็ดเมษายนสองพันหกสิบหกที่วันลุมพินีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือบูมเด็กเซียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมสาดแข้งขวาแล้วก็ตั้งรับจับทางล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าครับแล้วก็มีหมัดมีศอกสวนขับไปไปได้ลุ้นได้นับตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับก็ชนะคะแนนเก้ากะรัตสอเทียนโพเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันหกสิบหกที่ราชดำเนินแพ้คะแนนบิ๊กวันต้องคูบอลเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันสิบหกที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดไปชนะน็อกเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันหกสิบหกที่จังหวัดสงขลานะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ